สวัสดีครับ สวัสดีลิ้นพันกัน สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องนักพัฒ Channel นะครับ และ เอฟ ซี นันทวัน ที่เคารพ ทุกท่านนะครับ ที่เคารพเลยนะครับ ก็วันนี้ ผมก็จะพา เอฟ ซี ตามไปชมนันทวันภาพยนตร์นะครับ พิกัด บ้านไกลเสนียดตำบลหนองบัว อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ พิกัด อยู่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้ เราไปดูกัน อย่าพลาดนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ต้องเกาะติดช่องนักพัฒ Channel <laughs> สำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้ว หรือว่ากดติดตามอยู่แล้ว ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากเลยนะครับ เอ่อเนาะยังไงดูคลิปก็ดูโฆษณาให้นิดนึง ถ้ายาวก็ข้ามได้นะครับ เพราะว่าเออ ในการทำคลิปเนาะมันก็มีค่าใช้จ่ายครับ ก็คือค่าน้ำมันนะครับ ไกลแค่ไหน อุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์ไปหมดครับ เพื่ออยากให้ เอฟ ซี ได้เกาะติด สถานการณ์นันทวันภาพยนตร์เนาะว่าในแต่ละวันเขาไปพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนาะ ยูทูบยูทูบเบอร์ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการเดินทาง น้ำมันก็โอ้โหแตะเพดาน ลิตรละสี่สิบบาทนะครับ ถ้าไกลมากๆก็ไปไม่ได้นะครับ อย่างอย่างวันที่อีกวันสองวันเนี่ยก็จะเป็นที่สระแก้วคืออันนี้ผมไปไม่ได้นะครับ มันไกลมากนะครับ ก็ไปไม่ได้ แต่ทีนี้ก็คือวันนี้ก็อยู่ไม่ไกลบ้านผมสักเท่าไหร่น่าจะไม่ถึงสามสิบกิโลนะครับ ไม่ถึงสามสิบกิโลเนาะจาก จี พี เอส นะครับผมยังไงก็ เข้ามาชม ก็กดกดติดตามได้นะครับ ถ้ากดแล้วเขาให้ให้ลงชื่อเข้าใช้อย่างนี้ก็ ลองลองเปลี่ยนวิธีไปเข้าหน้า YouTube ดู ไปเข้าหน้าช่องหน้าแอป YouTube อะครับ แล้วก็ลองเข้าใหม่ครับ แล้วก็ พิมพ์พิมพ์ตรงคำว่าค้นหาก็พิมพ์คำว่านักพัฒ Channel Channel คำว่า Channel นักพัฒก็คือภาษาไทยนะครับ นักพัฒแต่ Channel เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็ C H A N N E L นะครับ ก็หรือ Channel หรือ Channel นั่นแหละครับ อ่ามันตรงคำว่า Channel Channel ไม่ใช่ Channel Channel หรือ Channel จะดับ double N นะครับ ก็คือ C H A N N N สองตัวนะครับ ตรงคำว่า Channel นะครับ แล้วก็ E L Channel นะครับ ก็พิมพ์ค้นหาคำนี้นะครับเนาะแล้วก็กด
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์เจ็ดหก
จี พี เอส ไม่มีมารยาทนะครับ พูดแทรกผม แล้วก็เข้าไปกดติดตามเนาะ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็เข้าไปกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะไม่ได้พลาดในคลิป ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าถนนใหญ่แล้ว ก็ต้องก็คงจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็ตามนันทวันเช่นเคยครับวันนี้ก็นอนถามว่านอนอิ่มไหมไม่อิ่มหรอกครับสำหรับผมผมนอน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์เจ็ดหก
แทรกผมอีกละ จี พี เอส เนี่ย นะครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องนักพากย์ Channel สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ